ก็อยู่ เพราะทุกวันที่เราปลูกเนี่ยแต่ก่อนนี้ยังไม่มีเขื่อนเราไปปลูก ไม่ใช่เราทำช้า หรือว่าคนโบราณเขา มาตัดไม้ทำลายป่ามันไม่ใช่อย่างนั้น คือมันพังเองเราก็มีตัวอย่างให้ดูต้นไม้ขนาด2 คนโอบมันก็เซาะจนรากลอยจนโค่นล้ม เพราะว่าภัยธรรมชาติมันรุนแรง แล้วถ้าเราไปปลูกเราก็พยายามปลูกมันก็ไม่อยู่ เอาไม้ไปปัก เอาอวนไปกั้น แล้วก็ปลูกป่ามันก็เหลือปีเหลือแต่ไม้เหลือแต่ไม้โดหมด ต้นไม้ต้นกล้ามันก็ตาย แต่ว่าหลังจากที่ทำทดลองทำ สลายคลื่นของดรเนี่ยทำเขื่อนที่สลายคลื่นเนี่ยผลกระทบเขาบอกว่าทำแบบนี้แล้วผลกระทบธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไม่มีแต่มันก็ได้ผลด้วยได้ผลระดับหนึ่งเลย จากที่ว่า เลนแข็งจนแบบต้นไม้รากเลิกลอยหมด ตอนนี้ก็รากต้นไม้ก็มีเลนมายึดแล้วเราก็สามารถที่พอจะ แล้วก็มองจากตาเปล่าเห็นสูงขึ้นเลย แบบนี้สูงขึ้นเลย แล้วอีกตรงที่ไม่ได้ทำนะต่ำเลยนะว่าเทลงไปเลยนะคือเรามองด้วยสายตาแต่มันก็ยังไม่ได้ประสบผลสำเร็จ
อย่างไรก็ตาม แม้จะสามารถรักษาพื้นที่วัดขุนสมุทราวาสไว้ได้เพียง5ไร่ จากเดิมที่เคยมีเนื้อที่อยู่ถึง76ไร่แต่เหตุการณ์ความร่วมมือของชาวบ้านขุนสมุทรจีน ก็ได้สร้างแรงบันดาลใจแก่ทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่บ้านสมรเข่งสมุทรที่ยังคงให้ความหวังอยู่เสมอ จากตัวอย่างการรักษาพื้นที่วัดได้ทีละน้อย ว่าจะเป็นแบบอย่างของความเอาชนะธรรมชาติ จนสามารถขยายแนวป้องกันออกไปให้กว้างและไกลจากชายฝั่งทะเลมากขึ้น ด้วยความคิดที่ว่า แนวป้องกันชายฝั่งที่สร้างขึ้น จะไม่เป็นเพียงแต่เป็นแนวป้องกันทะเลกัดเซาะเท่านั้น แต่จะสามารถเป็นแนวดักดินโคลนให้คงสะสมอยู่จนเกิดกลายเป็นแผ่นดินใหม่ ที่อาจได้มาซึ่งแผ่นดินที่หายไป กลับมาคืนสู่ชุมชนในอนาคตก็เป็นได้